สวัสดีครับมาชมกับโซเทดัมซิงครับ มาชมกันต่อครับภารกิจกูรถเกียวครับ จมมาแล้วสองเอ้ยสามคืนครับ สามวันสามคืน วันนี้จะเป็นคืนที่สี่ครับ จะขึ้นได้หรือเปล่า เจ้าช้างมาลากลูกช้างพี่ช้างกับลากลูกช้างครับ น้องช้าง พอแล้วท่านสมยศ ใส่สลิงยังไม่ได้ครับ ใส่สลิง เอาครับกำลังเริ่มครับกำลังเริ่มครับนาทีระทึกกำลังจะเกิดขึ้นครับ นาทีระทึกกำลังจะเกิดขึ้นครับ ภารกิจนี้มันแน่นอนครับ ดูครับดูครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาครับเอาครับไปแล้วครับ อาเตียวทึกครับ ขึ้นหรือเปล่าครับขึ้นหรือเปล่าครับ เลยไปเลยไปเลยไปเลยหมดแล้ว ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว เม็ดซีรีสมเย็น แกะกระสอบบอกเลย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มัดมาเถอะผมมันเริ่มไป ตายใหญ่
หน่วยจำแตงสโลปออยด้วยโคลนนะ บ้านสระมาโกนเลย
ตายยังแบบจีคือชนะ
ได้เจโน่
บ่ยังไม่ซอก
โบนอมเตือนมันโอเคแล้วตะได้ เขาชุดตามหลังทวัฒนาเชิดเชิดนาเหรอ
ได้บ่ยังได้
บ่อย่างไหนเสร็จอย่างโน้เสร็จเลยมั้ย
วินหนึ่งอย่าง
ยอดตีโซ่ตู้ตรามัน ตีอาโซเวงไอ้ตู้น้องบอลเสาโจรตัวคลู
ตีบ้านโจรตีพอย
เจ๊
โซฟอยเยอะอย่าง นี่ครับผลงาน ผลงานผลงาน
อยู่ชื่อคนเองเด้อ
เชิญนี้ก็ตับด้วยนี่ เชิญอยู่คาลัง
เจียงโน่
เจียงโนเสริม
เจียงโน่เสริมอยู่คามือเด็กขอบ อยู่คา
แต่ไม่ได้เชิญอยู่คาเชิญอยู่คารู้อ่ะเดี๋ยวมากาบเอาไปเลย นี่ที่ประธานจ้ากีเองก็ห้อยกินมากาบเป็นคนเก่งต้องใคร ชิวชิวนะ
บอกที่กอบกลวงกลอยู่คา
ตีตีกุลอยู่คา ใครแต่ประหัดคืออยู่เดิมเซบดะพ้องนะ อยู่คามวยตี
อ๋อถ้าจีซะ จึงถึง
เตแต่โยไม่โคมาแต่งสโลปตัวโอ้ยตัวเจียมไตร
นี่เลยเอาหอรถตัวนี้ด้าน
ลงเลย
ปัดเงินปัดเพื่อลูกเนี้ย
นี่นี่ได้งานรถไถต่อแล้วนี่ ดันกลบ
เจ๊แต่งงานด้วยการหน่อยกี่ตีเนาะมันตีดินเลย ก็มันโรดมามันจี้ตรา
นี่อันนี้ใครขุดขุดสา ได้งานรถไถต่อไงดัน
รับ รับ
ชั่วโมง
รับจ้างขุดสระอยู่ โอ้สมอยปะตราวะ
ติงโซหูมัน ที่โซมัน สองพันกว่า
อ๋อน่าปีเซนมัน
ส่งขายให้พันห้า
เยอะด่ากันพูดดำ
นี่เนาะ ដាក់
เดี๋ยว เรารู้นี่ด่ากันพูด
ไว้เพิ่งไทยยังแต่แงวដាក់เบอร์ซีเพื่อนเนี่ยไว้เพิ่งไทยบัญไปมาลีนเลยต้องต้องเลยที่ท่านกัดใจหน่อยไกลเอ้ย ใบมัดเพิ่งไทย นะ
แล้วแล้ว
คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า
ไหนก็แบบโรคหิวว่า
สวัสดีครับ